ฮัลโหล ฮัลโหล โลโลโล ฮัลโหล ฮัลโหล test test เฮ้ย ปลาฉลามนี่ โอ๊ย <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้เรา มาอยู่กันใน เอ้ย เอ๊ะ วันนี้เรามาอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Shark Bite ตามที่บอกว่าอยากให้เล่นเกมปลาหลามอะ ปลาหลามอะ เออ ตามนั้นเลย ตามที่บอกว่าเข้าเล่นเกมปลาน้องหลามหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย ได้เลย กลับมาเล่นแล้วนะ วันนี้ไม่ได้มีเราคนเดียว เรามีเพื่อนมาด้วย สวัสดีค่ะเพื่อน สวัสดีค่ะ ไม่ใช่ <laughs> เพื่อนใครมันจะเสียงแหบขนาดนั้นกันเนี่ย เดี๋ยว <coughs> สวัสดีจ้า ค่ะ สวัสดีค่ะ ดัดเสียงให้มันดีๆหน่อยเรา <laughs> ซึ่งตอนนี้ก็ กำลังเตรียมตัวที่จะเข้าไปเล่นในตัวเกมนะ ก็กำลังรอที่แบบจะล่องเรือไป เพื่อที่จะไปเที่ยวกัน เราจะไปเที่ยวริมทะเลริมเกาะกันใช่ไหมเธอใช่แล้วล่ะ เย่ เอาง่ายๆเลยนะทุกคนก็ คือแบบว่า มาแล้ว เย่ ก็คือแบบว่า มารอเล่นไปก่อนนะ คือเราอยากนั่งห่วงยางจังเลยนั่งได้ไหม น่าจะนั่งไม่ได้ ใช่มันน่าจะนั่งไม่ได้ ก็คือแบบว่าไปชวนเพื่อนมาแล้วนะ นี่ก็ไม่ได้มาคนเดียวแล้ว เย้ ไม่ได้เหงาอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายแล้วทุกคน <laughs> ไม่ได้โดดเดี่ยวเดียวดายแล้ว ก็จะมีของที่ต้องใช้พวก ฟันฉลามที่มีอยู่ซื้อนะคะ แต่ว่าเรามีไม่พออยู่แล้วนะ อุ้ย โอ้ my god ปลาฉลามชนะใช่ไหมเมื่อกี้ น่าจะใช่นะคะ มองไม่ทันเหมือนกัน อัดคลิปอยู่ด้วยล่ะทุกคน เอ๊ะ ทำไมสองคนนี้เขาจ้องหน้ากันแบบนั้นล่ะ แล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่เข้าใจเหมือนกัน เฮ้ย ว่าแต่ว่าเราจะได้เป็นปลาฉลามหรือเปล่า ไม่ได้เป็นนะคะ แอเรียลเธอเข้ามาในเรือใช่ไหม เออ นั่นแหละ ให้เพื่อนเข้ามาเรือเราซะ เออ เอาเรือนี่แหละ fishing boat <laughs> ชวนเพื่อนเข้ามาในเรือด้วยกัน เย้ เราจะได้อยู่เรือเดียวกันด้วยอะดีอะ เป็นเรือที่แบบสามารถจุคนได้เยอะอยู่เหมือนกัน เรายังไม่ซื้อเรือใหม่นะทุกคน เก็บตังค์ไปก่อน จะได้ซื้อเรือที่แบบมันดีๆกว่าที่เราเห็นอะ เธอจะขับเรือปะเออ นี่ไงให้เพื่อนขับเรือ เดี๋ยว <laughs> เพื่อนอย่างซิ่งอ่ะ เพื่อนซิ่งมาก โอ้ my god เอาโหย มา ไปไหนกันต่อดีอะ ไหนดูซิ ฉันจะดำน้ำนะแป๊บ โอ้โหย นั่นห่วงยางเป็ดนี่นา เขาบอกว่าเธอไปขับโอเค เชนะ เราไปขับจ้า ขึ้นมา เชเราไปขับจ้ะ โอเค นั่งดีๆ เดี๋ยวเธอจะร่วง ฉันเนี่ยแหละที่กลัวเธอร่วงอ่ะ นั่งเลย <laughs> โอ้ my god ฉันขับแบบ ใส่ใจการขับรถของเรา การขับเรือของเรา โอ้ my god โอ้ my god โอ้ย มีแพลอยคลองเต็มไปหมดเลย เรือเต็มเลยอะ ดูดิ บางคนก็มาคนเดียวนะฮะ บางคนก็มาหลายคน โอ้ my god สุดท้ายมันคือมาคนเดียวหรือมาหลายคนกันแน่เนี่ยเฮ้ย ฉลาม ฉลาม เอ้ย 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 เฮ้ย เอ้ย เอ้ย ทุกคน เราจะโดนปลากินไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ แย่แล้ว โอ้โห เพื่อน ฉันขอโทษด้วย ไม่นะ ฉันแค่จะไปยิงปลาฉลาม ทำไมเพื่อนตายล่ะ ไม่ ไม่นะ เอ๊ะ แล้วปลาฉลามมาหายไปไหนแล้วนั่นไง เฮ้ย เราต้องยิงมัน ไม่นะ เพื่อนตายแล้ว โอ๊ย โอเค เดี๋ยวเราขอดำน้ำก่อนแล้วจะได้ไปยิง แป๊บนึงนะ นั่นไงปลาฉลามอยู่นู่น นั่นไงปลาฉลามอยู่นู่น เฮ้ย ตอนนี้มีห่วงยางเป็ดอยู่2อันนะคะ เดี๋ยว ทำไม ห่วงยางจมได้ยังไงเล่า ไหนบอกว่าห่วงยางสามารถกันไม่ให้จมได้ สุดท้ายอ้าวจมเลยไงครับเนี่ย เอ้ย แล้วฉลามหายไปไหนแล้ววะ ตอนแรกยังอยู่อยู่เลยนะ ฉันสัญญาเพื่อนว่าฉันจะทำให้แบบ ปลาฉลามแบบตายให้ได้นะ เฮ้ย แก้แค้นแน่โธ่ โอ้ไม่นะ ขอโทษ จะโดนแก้แค้น ขอโทษ เฮ้ย ฉันตายแล้วอ่ะ นั่นปลาฉลามอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวนะ ขึ้นเรือก่อน ขอโทษไม่ใช่เธออ๋อ เหรอ หรือ เราก็ทำเธอตกเรือด้วย ตกเรือ ก็ทำเธอตกเรือ <laughs> แล้วก็ทำเธอตกเรือไม่ใช่เหรอ ไม่น่าเข้าใกล้ฉลามเลย ไม่เป็นไรโอ้ดีจังเลยอ่ะ นี่เรียกว่าเพื่อนรัก เอ้ยเดี๋ยว นั่นยิงมันปลาฉลามยิงมันเดี๋ยวนี้เดี๋ยว โอ้ ปลา โอ้ โห รอดหรือเปล่า <laughs> เราอะรอด แต่ว่าฉลามอะไม่โดนยิง <laughs> นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ถือว่ารอดมาอย่างปลอดภัยก็คือโอเคแล้วแหละเนอะทุกคน ตอนนี้เรามีฟัน 90 นะคะ สามารถซื้อเรือที่แบบสามารถจุผู้โดยสารได้เยอะ อย่างเช่นเรือตัวนี้ยังซื้อไม่ได้ เราจะเก็บเงินให้ได้เลย โอ้ my god นี่มันปลาอะไรเนี่ย Scale Shark โอ้ my god น่ากลัวมาก เอลเบิร์ต โอ้เอลเบิร์ตได้เป็นนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ ขอซื้อเรือนี้ไว้ก่อนแล้วกัน รอบนี้ เดี๋ยวเพื่อนเอาเรือนี้จริงๆใช่ไหม นะขับเรือพุ่งใส่ฉลาม เธอเอาเรือไหนอ่ะเฮ้ยเอาเรืออันเดียวกันกับเราเลย โอเคไปเราพร้อมแล้ว เธอขับเลย ใครขับเธอขับเลย เธอขับลุย เย่ โอเค ฉันนั่งบนเรือ แล้วคือเรือแล้วคือเสื้อชูช่องเสื้อชูชีพก็ไม่มีมานั่งบนเรืออีกโอ้ my god ฉันล่วงช่วยด้วย เออนะฉันจะล่วงไปแล้ว ฉันล่วงไปแล้ว adventure เกินไปนั่นไงนั่นไง กระโดดอยู่ได้ค่ะ ว่า นั่งดีๆ ฉันนั่งดีๆนะ ว่า เพื่อนบอกขับเรืออย่างเท่เลยอ่ะ ไม่มีอะไรเฉยเลย แล้ว ปลา หาย ไป ไหน โอ้นะ ปลาหายไปไหนแล้ววะเธอ ฉันจะไม่รู้ว่าจะจับอย่างไร มัวละ มัวจริง ปลาหายไปไหนแล้ววะ แบบนี้ปลาไม่สนุกอะดิ หืม นั่นเปล่า เฮ้ยนั่นไงนั่นไงเธอฉันเตรียมตัวยิงละฉันเตรียมตัวยิงฉลามแบบ เฮ้ย ฉันเหมือนรู้สึกว่าฉันเจอฉลามโอ้ยโธ่ โอ้ยปลาฉลามโดนฆ่าไปแล้วเหรอ เราเลยอดเจอฉลามเลยอะ ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็รอดเย่จุ๊บจุ๊บ รอดแล้ว นะคะ รอบนี้ เรามี ยูนิคอร์น เดี๋ยวนะ นี่ โอ้ย โอเค เอเรียล มาสิ นี่ไงแต่แดมเรือยูนิคอร์น <laughs> แต่แดมมาขึ้นเรือยูนิคอร์นเลยเธอ <laughs> น่ารัก ใช่เรือน่ารักใช่ไหม ใครก็ต้องบอกว่าเรือน่ารักเออนะ เราเคยมาเล่นแบบนี้ทุกคนแล้วคือแบบ ขาคือขาหลุดหมดเลย ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าขามันหลุด เอ๊ะ โอเค โอ้โห โอ้เป็น คือแบบฉลามโดนปล่อยออกมาแล้วอ้าวอ้าวอ้าว อ้าว <laughs> จะขับเหรอ ตอนนี้คือเดี๋ยวนะปลาฉลามรู้จักเกม น่าเสียดายน่าเสียดายอะ น่าเสียดาย โอเคน่าเสียดายมาก จะสุ่มแล้วว่าใครจะได้เป็นฉลามนะถ้าเรา ใครจะอยู่เรือเราบ้างเนี่ย โอ้โห ได้ชวนอีกคนนึงมาเข้าเรือเราด้วยเรือน่ารักมุ้งมิ้งเกินไป เรือน่ารักเกินไปอ่ะเอ้ยเฮ้ยมีคนครบเรือ <laughs> ที่ถ้าเกิดคนมามากกว่านี้ที่นั่งจะไม่พอนะคะ เดี๋ยว นั่งกันก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อน คุณโซนี่ถ้าเกิดคุณไม่ยอมนั่งคือฉันจะขับเรือแบบ <laughs> นะมืดด้วยอ่ะเฮ้ยน่ากลัวจริงน่ากลัวคุณแอเรียล <laughs> นั่งเดี๋ยวนี้เกิดคุณไม่นั่ง ถ้าคุณไม่นั่งคุณเอ้ยเอ๊ะเรือบานาน่าโบ๊ทด้วยโอ้โห หาฉลาม อ้าวใครล่วงเรือเราไปแล้วนั่นโอ้ my god มีคนล่วงไปแล้วหนึ่ง ล่วงไปแล้ว เฮ้ยเพื่อนตายหมดเลยเปล่า เฮ้ย ไม่รู้นะฮะ ไปอยู่ไหนกันแล้วเนี่ย เพื่อน เฮ้ย โอ้โห บุ๋มบุ๋มบุ๋ม อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า อ๋อ เอาง่ายๆเลยเรามีเรือมารับ โอ้ my god โอ้โห คนนี้หน้าตากลัวมากหน้าตาน่ากลัวเกินไป ไม่ควรนั่งด้วยนะคนนี้ เขาหน้าตาน่ากลัว ไปไหนกันหมดแล้วฉันจะไปรับเพื่อน แล้วเพื่อนหายไปไหนหมดแล้ว ตอนแรก นึกว่าเพื่อนตายหมดแล้ว เกิดอะไรขึ้น เพื่อนบอกช่วยด้วย เพื่อนบอกช่วยด้วยมาจากไหนเนี่ย ทำไงดี เรือไปไกลแล้ว ละเรือบอกละเรือดีกว่า เฮ้ยทำไงดีอะเราหาเพื่อนไม่เจอแล้วค่ะทุกคนจังหวะนี้ ไปนะ เกาะไหนอะ จะไปรับเพื่อนยังไงเนี่ยเรือไม่มาแล้วค่ะเรือไม่มามาแต่ตัวเปล่าแล้วค่ะ เราลงเรือไปแล้ว โชคดี โชคช่วย โอ้ สุดยอดโชคช่วย ถ้าโชคไม่ช่วยไม่รู้ยังไง เอาล่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายจุ๊บๆโอ้ยรู้